ว่าอย่าได้ลืมที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นได้ขอบคุณต่อพระองค์กันให้มากๆวันนี้ หนึ่งในความเมตตาอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้มอบให้กับพวกเรานะครับหนึ่งในความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่เราได้รับจากพระองค์ในวันนี้ก็คือชีวิตคือลมหายใจนะครับคือเวลาที่พระองค์ยังทรงให้เรานั้นมีอยู่ในบนโลกดุนยานี้นะครับ เป็นโอกาสให้กับพวกเราได้แสวงหาคุณงามความดีได้ตักตวงผลบุญและสร้างสรรค์การงานที่ดีต่างๆ และเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราที่จะได้กลับเนื้อกลับตัวในสิ่งที่พวกเรานั้นได้กระทำผิดไปไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือทำไปโดยไม่ตั้งใจก็ตามนะครับมีโอกาสให้เราได้เตาบัตตัวเพราะงั้นแล้วกับเวลาที่เหลืออยู่นี้นะครับ อยากจะให้พวกเรานั้นได้ทบทวนตัวเองว่าวันนี้เนี่ย เรามั่นใจแล้วหรือยังนะครับว่าเราจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมหรือยังที่จะกลับไปพบกับพระองค์ วันนี้ islam นะครับได้เน้นย้ำกับพวกเราไว้อย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในอัลกุรอานก็ดีหรือจากหะดีษจากสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีนะครับให้เรานั้นได้รำลึกถึงความตายอยู่เสมอ islam ไม่ได้สอนให้เรานั้นกลัวความตายแต่ islam นั้นสอนให้เรานั้นพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตายนะครับ